สวัสดีค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรีขอนำเสนอเรื่อง การบันทึกขั้นตอนเบิกเกินส่งคืน อาร์ หก กรณีผ่านระบบ KTB Corporate Online มีขั้นตอนอย่างไรกันนะ ก่อนอื่น เรามาฟังความหมายของเงินเบิกเกินส่งคืนกันก่อนค่ะ
เงินเบิกเกินส่งคืน หมายถึง เงินงบประมาณรายจ่ายที่ส่วนราชการเบิกจากคลังไปแล้ว แต่ไม่ได้จ่าย หรือจ่ายไม่หมด หรือจ่ายไปแล้วแต่ถูกเรียกคืน และนำเงินส่งคลังก่อนสิ้นปีงบประมาณ หรือก่อนสิ้นระยะเวลาเบิกเงินที่กันไว้เบิกเหลื่อมปี ให้ส่วนราชการนำส่งคลังภายใน สิบห้า วันทำการ นับแต่วันรับเงินจากคลัง หรือนับแต่วันที่ได้รับคืน ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ หนึ่งร้อยหนึ่ง โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง บันทึกรับเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์ เช่นรับผ่าน อี ดี ซี หรือสแกน คิว อาร์ Code บันทึกบช ศูนย์หนึ่ง ประเภทเอกสาร บี ดี เบิกเกินส่งคืนให้ส่วนราชการ เดบิตเงินฝากธนาคารเพื่อนำส่งคลัง รหัสบัญชีแยกประเภท หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง และเครดิตเบิกเกินส่งคืนรอนำส่ง รหัสบัญชีแยกประเภท สอง หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ โดยระบุวันที่ผ่านรายการ ตามวันที่ในใบเสร็จรับเงินนะคะ ขั้นตอนที่ สอง บันทึกการนำเงินส่งคลัง อาร์ หก ผ่านระบบ KTB Corporate Online ให้เดบิตพักเงินนำส่ง รหัสบัญชีแยกประเภท หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง และเครดิตเงินฝากธนาคารเพื่อนำส่งคลัง รหัสบัญชีแยกประเภท หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง
และที่สำคัญอย่าลืมกด Authorize ด้วยนะคะ อีกประเด็นที่สำคัญคือ ส่วนราชการไม่ต้องปรับปรุงบช ศูนย์หนึ่ง ประเภท เจ อาร์ อีกค่ะ เพราะทางธนาคารกรุงไทยได้ทำการปรับคู่บัญชี ในระบบ KTB เรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้นเมื่อส่วนราชการทำการปรับ เจ อาร์ เข้าไปจะทำให้บัญชีเงินสดในมือผิดดุลค่ะ และให้ส่วนราชการปฏิบัติตาม หนังสือกรมบัญชีกลางที่กคศูนย์สี่หนึ่งสี่จุดสามทับวห้าสิบห้า ลงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ขั้นตอนสุดท้าย ในวันถัดไปให้ส่วนราชการดำเนินการขั้นตอนที่ สาม คือ บันทึกลดค่าใช้จ่ายหรือบัญชีพัก และลดบัญชีเบิกเกินส่งคืนรอนำส่งบัญชี ศูนย์หนึ่ง ประเภท บี อี ผ่านระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย โดยเดบิตเบิกเกินส่งคืนรอนำส่ง รหัสบัญชีแยกประเภท สอง หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่
และเครดิตค่าใช้จ่ายในหมวดที่ ห้า หรือพักสินทรัพย์ในหมวดที่ สอง โดยระบุวันที่ผ่านรายการบันทึกให้ตรงกับวันที่ที่นำส่งเงินในขา อาร์ หก ค่ะ จุดสังเกตที่สำคัญอีกประการหนึ่ง คือ ให้ระบุรหัสบัญชีแยกประเภทตามรายการขอเบิกหรือ รายการในใบสั่งซื้อสั่งจ้างหรือ พี โอ นั่นเองค่ะ สำหรับการอ้างอิง สิบห้า หลักในการบันทึก ไม่ว่าจะเป็นเอกสารบช ศูนย์หนึ่ง บี ดี ในระบบ KTB ขา อาร์ หก หรือบช ศูนย์หนึ่ง ประเภท บี อี ให้ระบุให้เหมือนกัน ระบุ สิบห้า หลักประกอบด้วย ปีคริสต์ศักราช สอง หลักท้าย บวกกับเลขที่ขอเบิก สิบ หลัก บวกกับบรรทัดรายการค่าใช้จ่าย หรือพักสินทรัพย์ สาม หลัก ฝากหมายเหตุไว้อีก สอง ประเด็นค่ะ หนึ่ง กรณีรายการขอเบิก มีหลายบรรทัดรายการค่าใช้จ่าย ให้บันทึกขั้นตอนเบิกเกินส่งคืนทีละบรรทัดรายการ สอง ทุกขั้นตอนให้ระบุ ศูนย์ต้นทุน รหัสแหล่งของเงิน รหัสงบประมาณ และกิจกรรมหลักตามขอบอที่ขอเบิกค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรี